สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับอยู่กับมะตูมนะฮะ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาพูด ไม่ได้ออกมาด่านะ ออกมาตักเตือนนะ อย่าเข้าใจเราผิด อยากจะออกมาตักเตือนพวกร้านค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่พยายามทาบทามและติดต่อให้มะตูมไปรีวิวสินค้าให้ท่าน ขอบคุณมากแต่ไม่จำเป็นไม่ทำไม่ชอบทำและไม่คิดจะทำไม่ว่าจะจ้างด้วยเงินเท่าไหร่ก็แล้ว แต่จะเอาคำพูดสวยหรูเท่าไหร่มาพูดก็แล้ว แต่มะตูมไม่ทำและไม่มีนโยบายที่จะทำด้วย เพราะอะไรนั่นหรือพอใจกับผิวหน้าของตัวเองแล้ว คุณมาบอกว่าถ้าเกิดใช้ของคุณแล้วหน้าฉันจะใสขึ้นกว่านี้ ขอโทษที นี่คือกูไม่ใสเหรอ กูว่ากูโอเคแล้วนะ ต่อให้มันจะมีรอยสิวรอยแผลเป็นนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันบ้าง อีเหี้ยเกิดมาเป็นคนมันก็ต้องมีรอยนิดนึงปะวะ กูไม่ใช่พลาสติกเดินได้ โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาติดต่อ แล้วแบบมีการมาบอกว่า พี่มะตูมไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แค่ถือครีมของหนูแล้วบอกว่าใช้ อีเหี้ยน้องหลอกลวงผู้บริโภค สงสาร มึงเลวอันนี้คือตอแหลค่ะ ตอแหลคนทำไมอย่าตอแหลเขาสิลูก ไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ไปติดต่อคนที่เขาอยากใช้นะคะเพราะพี่ไม่ใช้ค่ะ จ้างเท่าไหร่ก็ไม่เอา เพราะว่ามีตังค์แล้วค่ะ จบ ร้านที่สองทำไมกูต้องตะโกนด้วยวะ ร้านที่สองก็คือ นมผงอัดเม็ดนมดื่ม2 อาทิตย์แล้วจะสูงขึ้นอีก5 เซน10 เซนน้องคะ อีกไม่กี่เซนกูจะ2 เมตรแล้ว กูจะต้องลอดประตูแล้ว เหลือความเตี้ยไว้ให้กูใส่ส้นสูง เวลากูแต่งหญิงบ้างเถอะค่ะ ขอร้อง ไม่ต้องติดต่อมารีวิวให้ไม่ได้ และร้านอีกร้านหนึ่งที่แบบโอ้ยปวดหัวมาก ยาลดน้ำหนัก กูมีอะไรให้มึง กูมีอะไรให้มึงลดวะ เออ อันนี้ทุกคนมาดูคลิปเนี้ยแล้วดูมะตูมมะตูมว่ามะตูมเป็นคนผอมมาก มีอะไรให้กูลด มึงหน้ากูตอบจะตายหามึงให้กูลดติ่งหูงี้ คือลดให้ไม่ได้ มึงเขาจะแบบกูไม่มีอะไรรีวิวให้มึงกูไม่มีอะไรลดให้มึงกูมีแต่ความผอมกูไม่มีความอ้วน จะเลือกคนน่ะ มา present ของให้ตัวเองอ่ะเลือกคนด้วยเป็นเลือกคนที่เขาคนติดตามเยอะๆอีเหี้ยแฟนเพจกูคนติดตามอีเหี้ยแสนกว่าคน มึงเข้าใจปะมึงไปเอาคนที่แบบคนตามเยอะๆนู่น มึงเข้าใจปะไม่ต้องมายุ่งกับกู กูไม่เอา กูไม่รับ กูมีนโยบายรับ แล้วกูไม่อยากให้ใครในแฟนเพจกูจะต้องมารำคาญกับรีวิวโฆษณาต่างๆ ด้วย อันนี้ไม่ใช่แบบว่าตอแหลหรือว่าแบบกระแดะแบบว่าดูถูกอาชีพนี้นะ น้องหลายคนที่รู้จัก พี่หลายคนที่สนิทกันเขาก็ขายครีม ขายของพวกนี้ เราเข้าใจเขาและเราไม่เคยก้าวก่ายเขา เพราะเขาไม่เคยก้าวก่ายเรา แต่น้องหลาย ๆ คนตอนนี้ที่ติดต่อมากำลังก้าวก่ายชีวิตพี่ น้องถามมาเป็นวันหนึ่งอ่ะ10-20 ล้านอ่ะพี่รำคาญนะมันวันๆไม่ต้องทำอะไรต้องมานั่งตอบคำถามเดิมๆพี่บล็อกอย่างเดียวแล้วนะ แล้วถ้าเกิดยังไม่ฟังยังไม่หยุดพี่จะด่าแบบด่าออกชื่อร้านพูดชื่อร้านเลยนะ เอาให้ขายไม่ได้เลยนะ จบนะ ไม่ขายฟังอีกครั้งหนึ่งดีเจมะตูมไม่มีนโยบายรีวิวสินค้าให้ใครใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นครีม สบู่ ยาสระผมแปรงสีฟัน ผ้าอนามัยอะไรก็แล้วแต่ไม่รีวิวให้ใครทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดมึงขายพวกแบบว่าควยปลอม 9 นิ้ว ดิวโด2หัว ไข่สั่นเรืองแสง หีกระป๋องกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยเออติดต่อมาเดี๋ยวกูรีวิวให้ฟรี โอเคนะ ดูเรื่อง 3 2 1 แยก